เวลานี้กี่โมงแล้วชาลี
อุ๊ยกี่โมงแล้วอ่ะ
ตี 2นะคะทุกคนเราเตรียมของอันนี้คืออะไร
เบรก
โอเคนะเราจะไปอยุธยาเนาะจะไปกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์
อ่ะ
มหาอยุธยา
มหาติโลภนพราชธานีปุริลงอุดรราชนิมมหาสถานธรรมพิมาวัฒ
จะกระทัดเดียวอีอัมมกันปสิกโอเคนะเดี๋ยวเตรียมตัวพักผ่อนนะ
สวัสดีค่ะทุกคนเราอยู่ที่พลาซ่ากันนะคะ
โอเคนะกำลังจะขึ้นรถไป อยุธยานะครับ ตี 3ขึ้นกำลังจะออกไปนะคะทุกคน So the first temple is called วัด
วัดมหาธาตุ
มหาธาตุ โอเคทุกคนตอนนี้อยู่นครราชสีมานะน่าจะอีกประมาณ3ชั่วโมงจะถึงอยุธยาแล้วครับโอเคแล้วเจอกันที่ลาวันทองนะครับนี่ถึงไหนแล้วอ่ะตอนนี้ถึงไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
เราไปกินกาแฟกันนะครับวันนี้กินอเมซอน ละกัน อ๋ออเมริกาโน่ ไม่หวานครับผม เราตอนนี้จะไปอยุธยาแล้วก็อยุธยาเสร็จจะเข้ากรุงเทพแต่ว่าวันนี้น่าจะแค่อยุธยาเพราะกรุงเทพน่าจะเตะแล้ว พรุ่งนี้จะพาน้องคนไทยไป เที่ยวกรุงเทพนะไปเที่ยวเมืองหลวงน้องๆกำลังซื้อกาแฟอยู่ มันตื่นเต้นนะทุกคนกำลังจะถึงแล้วอุ้ย อันนี้คือใครอ่ะมีคนรู้จักไหมคนนี้ใครอ่ะดาราคนนี้มาจากไหนอ่ะ
เพิ่งลงยุคมา
โอ้คนสวยจะออกไปอยุธยาแล้วเนาะไป อยุธยา ตอนนี้อยุธยาเราจะไปวัดแรกคือวัดมหาเทพอันนี้ใครอ่ะเรารู้จักกันไหมอ่ะ
อันนี้เป็นเจ้าที่ประจำวัดค่ะ
มีนักท่องเที่ยวเยอะมากนะทุกคน วันนี้ตั้งแต่1965ใช่ไหม 1965เกิดแล้วโอเคเราจะไปเข้าวัดนะครับ
คิดว่าน่าจะใช่
เที่ยง 14:05เจอที่นี่นะครับ โอเคค่ะเดินไปเดินเล่นได้เลยครับ สวยมากทุกคนเห็นปะ อยุธยา จริงๆที่นี่ก็ ถ้าคนที่มาทางกรุงเทพก็เที่ยวที่นี่ก็สนุกดีนะผมว่าที่นี่จะเป็นที่ประวัติศาสตร์ในไทย เมื่อก่อนคนไทยคนต่างชาติก็เยอะมากทุกคนเห็นไหม จริงๆครั้งนี้เป็นครั้งที่สองอาทิตย์มา อยุธยานะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์แล้ว คนก็ไม่ได้เยอะมากนะ โอ้ยที่นี่จะมี ที่ขายของด้วย สวยช้างนะ ปีหนึ่งมาที่นี่กับปีสามมาที่นี่ไม่เหมือนกันนะ
เขารู้สึกไม่เหมือนกัน
ใช่ไหม
เขารู้สึก
รู้สึกมันตัวมันแก่
ไม่ใช่ตอนนั้นเรามาแบบสนุกสนุกตอนนี้เรามาแบบเครียดตอนนี้
อยุธยาจะเที่ยวไม่ได้ แต่ความรู้สึกก็ไม่ได้วุ่นวายนะทุกคนเราก็รู้สึกสนุกดี วัดมหาธาตุโอเคอันนี้ก็คือวัดมหาธาตุก็คือทั้งหมดน่าจะเรียกว่า วัดมหาธาตุนะครับพิธีกรมาแล้วเราจะไปฝั่งพิธีกรผู้
อยู่วัดมหาธาตุ
อาทิตย์จะเป็นต่างชาติคนเดียวปะฮะ อย่าง ก็คืออันนี้ทั้งหมดจะเรียกว่าวัดมหาธาตุ
อยุธยาจะวัดเยอะแต่ว่าวัดจังหวัดวัดที่เยอะที่สุดคือเพชรบุรี
เพชรบุรี รู้จักครับเพชรบุรีโอ้ เราจะถึงที่มัน signature ของวัดมหาธาตุ จะเป็น อันนี้นะครับ หัว ปูดาอยู่ใน ต้นไม้ เขาเขียนว่าถ้าถ่ายรูปกับอันนี้ เราต้องยิงไม่ได้ต้องนั่งสวยนะแต่อยู่แถวนี้ อันนี้คือที่นั่งถ่ายรูปปะ
ใช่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 
เนาะโอ้ อันนี้ก็สวย อันนี้มะละกอ พี่คะอันนี้ก็คือทำไม อันนี้หัวอยู่ในต้นไม้ครับ
อาจจะมีบุคลากรที่เขาทำงานในภาคสนามเนี่ยอุ้มมาไว้ตรงนี้เนื่องจากว่าเกิดสงครามใช่ป่ะชิ้นส่วนของพระอาจจะ ชำรุดอะไรอย่างเงี้ยมีเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยอาจจะอุ้มไปไว้ใต้ต้นไม้ใต้ต้นโพทีเนี้ยอยู่ไปนานๆต้นโพก็เหมือนแบบเจริญเติบโตก็เลยอบเศียรพระเอาไว้เหมือนเป็น สิ่งดึงดูดอ่ะสมัยก่อนก็จะมีพวกญี่ปุ่นพวกอะไรก็มาเหมือนแบบขอถ่ายทำสารคดีไปเผยแพร่ที่ประเทศเขาอะไรเงี้ย
สวยมาก
ก็เป็น unseen
ครับผมครับครับครับโอเคนะเราเต้นต่อกันนะคะทุกคนอันนี้ก็สวยนะกำแพงนี่มันสวยมากนะ จริงๆถ้าคนที่ชอบ วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ต้องมาเที่ยวที่นี่สักครั้งนึงแต่ว่าดีนะก็คือที่นี่เก็บ ประวัติศาสตร์ของไทยเก็บดีมากนะโอ้ อันนี้เมื่อก่อนน่าจะสูงมากนะ สวยอ่ะ เข้ามาที่นี่รู้สึกยังไง
ถ้าถามใจจริงอ่ะรู้สึก ด้วยความที่ว่าตอนเด็กๆอ่ะเคยเห็นในทีวีใช่ไหมเคยเห็นในทีวีผ่านละครผ่านอะไรเงี้ยพอมาเจอจริงๆก็ตื่นเต้น
รู้สึกที่นี่มีชีวิตนะ อ๋อถ้าสแกนจะมีอะไรขึ้น ทำไมอันนี้มันไม่มีหัว
โดนระเบิดไอ้คนไม่ดีน่าจะโดนระเบิด
ตรงหลังสงครามใช่ไหมก็เลยไม่มีหัว แล้วก็เราวันนี้จะมาสั่งวัดวันนี้คือวันเละวัดมหาธาตุ นะครับ อ๋อลิซ่าก็ถ่ายที่นี่นะ <laughs> ข้างในคืออะไรข้างในคืออันนี้คือเจดีย์ไหมข้างในคือวัดของพระใช่ไหม
เด็กปีหนึ่ง energy เยอะว่ะ
มันแก่แล้วยิ่งแก่มัน energy มันยิ่งหายไม่ก็คือมันเราต้องทำให้ energy มันเต็มที่ทำให้น้อง boost energy น้องปีหนึ่งเราต้องตื่นเต้นกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเจอนะร้อน เอาน้ำมะพร้าวหนึ่งครับผม
เป็นลูกนะครับ
ครับผมเป็นลูกครับพี่ขายที่นี่กี่ปีแล้วครับ
เพิ่งขายมาปีกว่าจะอยู่ตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับพี่เป็นคนที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
อร่อย20 บาทเองถูกมากนะไปเราจะไปวัดต่อกัน กันมาประมาณ4 นาทีจะถึงวัดที่ส่ง วัดนี้ใช่อะไรนะ อุ้ย โอเคนะที่นี่ก็มีแบบนี้ด้วยนะทุกคนแต่ว่าที่นี่น้ำไม่ให้เอาน้ำเข้าด้วยสนุกไหมวันนี้
สนุกมากค่ะ energy จะหมดแล้ว
<laughs> สู้ๆเด้อ
ขอบคุณค่ะ
สู้ๆเด้อมีลงด้วยชายฟรีปะสวยมากแต่ว่า อาทิตย์ก็เราเรียนออนไลน์ด้วย โอ้ยคนนี้โสดนะยังไม่มีแฟนใช่ปะ
ยังไม่มีแฟนครับโสด
โอเคเดี๋ยวผมหาแฟนให้
โอเค
เอาไหม
ขอน่ารักน่ารักอ่ะ
ทับอยู่ที่วัดพระพาชัยเนี่ยออกไปทางด้านซ้ายจะมีวัดอยู่
กำลังฟังนะครับทุกคน โอเคเราจะไปเครื่องวันนี้วันนี้ใช่อะไรได้ฟังไหมวันนี้ใช่อะไรนะบอส เที่ยวอะไรก็ไม่รู้ป่ะไปเครื่อง เข้าไปตู้หน่อยก็ได้ก็รู้
เข้าไม่ได้
ฝั่งนั้นเข้าได้
อ๋อเหรอ
ฝั่งนั้นเข้าได้
พี่อาทิตย์ขึ้นไป
เฮ้ย อะไรนะ
เรียงหิน
เห็น
อันนี้คือคนสมัยก่อนทำเลย
เจดีใช่ไหม
ใช่ feel อธิษฐานปะถ้าสูงสูงขึ้นก็จะได้พรเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เอากลับบ้านได้ไหม ไม่ได้ <laughs> เพลง เราวันเนอะทุกคน เราวันนะ โอเคเราจะเข้าไปข้างใน กิ่งอะไรอ่ะ กิ่งไม่ค่อยสวยชื่อเท่าไหร่ทุกคนมาเรามาชมวิวกัน สวยมาก ข้างในคืออะไรอ่ะ
ค้างคาว
นู่นค้างคาว
ค้างคาวคืออะไร
ค้างคาวก็คือตัวที่มันเป็นคล้ายๆนก
แบ็คแมน
เออใช่แบ็คแมนสีดำ
เป็นคนใช่ปะ
มันเป็นคน
มันเป็นสัตว์นั่นไงที่เกาะอยู่ตรงนั้น
Black Panther
เกาะอยู่กำแพง
แบ็คเฉยๆเออแบ็ค
นู่น
อุ้ย มันเยอะอยู่นะเยอะมากอุ้ย
เหม็น
อ๋อ
ใช่ค้างคาว
โอ้ข้างในคือทาเก้า อันนี้อร่อยไหม
อร่อย
พี่อาทิตย์ต้องเอาไปลองต้มดู
อาจจะยังนะ รู้สึกยังไงอยู่อยุธยา
มันเป็นสถานที่ที่บ่งบอกถึงประวัติศาสตร์ที่ประเทศไทยเราเคยเป็นมา ก็ถือว่าน่าสนใจครับผม
อย่างน้อยอยู่ที่นี่ไหมหนึ่งคืน
ได้นะ มันก็จะเป็นอะไรที่ challenge ดี น่าสนใจ
ที่นี่คงต่างชาวต่างชาติมาสวยมากนะ โอเคนะ เราตอนนี้คือวัดสุดท้ายวัดที่อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ว่าเขากำลังทำอยู่ไหม ยังไม่เสร็จ วันที่เราไปสถานที่มันคนละแบบใช่ปะคนละสไตล์
อ๋อ
ใช่ไหม
แต่ชอบอันนี้สุดนะมันดูกว้างดูโล่งแล้วก็ติดแม่น้ำ
สวยใช่ไหม
หมายถึงวัด
สวยใช่ไหม
สวยแต่ไม่ได้หมายถึงวัด
ที่นี่มีคนเช่าชุดมาถ่ายรูปเยอะนะทุกคน
นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดชัยวัฒนารามนะเป็นวัดสำคัญอีกวัดหนึ่งนะคะ
เคย ที่เรียนมา
อยู่ที่อยุธยาก็รู้สึกมันวัยรุ่นไม่ค่อยชวนนี้นะเมื่อกี้น้องพูด
ไปที่แรกที่เป็น
ใช่ก็พวกตอน
นี่เมียว โอเคนะทุกคนเราจะไปกรุงเทพนะกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหาอยุธยาจบคลิปนี้เราจะเดินทางไปกรุงเทพ น่าจะถึงกรุงเทพประมาณช่วงเย็นๆนะครับ ตอนนี้เวลา 7:50 เราจะไป วัดพระแก้ววัดพระแก้วนะครับทุกคน อันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่อาทิตย์ใส่ชุดนี้สิปะในวิดีโอของอาทิตย์อ๋อใช่ YouTube น่าจะเป็นครั้งแรกนะทุกคนใส่ชุดนี้สิประมาณ2 ปีแล้วอีกประมาณ1 ปีกว่าก็ไม่มีจะใส่ไม่ได้แล้วทุกคนรู้สึกเสียใจนะวันนี้เขาจะพาน้องๆไปวัดพระแก้วอาทิตย์กับเพื่อนจะเป็นทัวร์ไกด์ของเขาแล้วจากนั้นคือ short trip อาทิตย์จะพาน้องๆไปมหาลัยจุฬาลงกรณ์เรียนโปรเจกต์เรื่องการท่องเที่ยวเพราะว่าอาทิตย์เรียนการท่องเที่ยวนะครับอาทิตย์ก็เลยติดต่อมหาลัยจุฬา
ผมก็จะมองเขาสิปุ๊บอุ้ย ไม่ได้สูง
ตอนนี้อีกสักพักนึงเราจะถึงวัดพระแก้วแล้วนะทุกคนวันนี้เตรียมตัวเรียบร้อย ฮัลโหลฮัลโหล โอเคนะเราตอนนี้กำลังจะเข้ารอทัวร์ไกด์นะคะแล้วก็เราจะฝากน้องๆให้ทัวร์ไกด์ด้วยตื่นเต้นไหมไปวัดพระแก้ว
เต้นค่ะ
พี่อาทิตย์เคยมาหรือยัง
เคยมาอยู่ น่าท่องเที่ยวเยอะมากที่นี่วัดพระแก้วจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมันใหญ่มาก ตั้งที่สุดในกรุงเทพแล้วมั้ง ใช่ปะ กำลังน้องๆทุกคนต่อแถวแล้วก็ เข้าวัดพระแก้วเวลานี้ประมาณ8 โมงกว่าๆแล้วก็จะพาทุกคนไปดูวัดพระแก้วแต่ว่าน่าจะคนไทยน่าจะทุกคนเคยมาวัดพระแก้วไหม ถ้าไปกรุงเทพเนาะเราจะมาถ่ายรูปกันนะครับปีนี้กลับมารู้สึก ไปวัดพระแก้วไม่เหมือนกันนะก็คือคนจีนไปเที่ยววัดพระแก้วกับคนจีนอยู่ไทย2 ปีแล้วไปวัดพระแก้วไม่เหมือนกันนะ <laughs> ไม่เหมือน
ความรู้สึกมันต่างกันใช่ไหม
ใช่มันรู้สึก ไม่เหมือนกันนะทุกคนเรามาถ่ายรูปกงรูปภาพจะเป็นปั้นเชอรี่ใช่ปะ
ใช่บ้านหมดเลย ให้มัน balance กันนะให้มัน balance กันนะ
คนเกิดจะร้อยเราก็ได้ว่าที่เป็นคนเดียวที่คนจริงเราก็ต่างชาติด้วยคนมาเยอะมาก ซีเดอ โอ้ เราตอนนี้กำลังจะถึงเราคือเข้าวัดพระแก้วแล้วใช่ไหมตอนนี้
ใช่ครับ เอาตอนนี้ยังอยู่ตรงตัวรั้วอยู่เลย
อ๋อ เมื่อกี้ไม่ใช่วัดพระแก้วนะ
ไม่ใช่ครับผม
กำลังจะเดินเข้าวัดพระแก้วอยู่ ทุกคนเรากำลังจะเข้าวัดพระแก้ววัดที่ทำไมวัดพระแก้วชื่อว่าวัดพระแก้ว
เพราะว่า
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
ไม่ใช่
<laughs> ก็คือเป็นของที่มันสำคัญที่สุดของในประเทศใช่ไหมเมื่อก่อนกรุงเทพไม่ใช่เมืองหลวงใช่ไหมเป็นอยุธยาใช่ปะ
ใช่ใช่
ก็คือไปมาเมื่อวานแหละ
ใช่
ห้างถ่ายรูป ห้างถ่ายแต่งงานห้างไลฟ์สด ห้างอันนี้ก็เป็นมารยาทนะ สวยมากวันนี้เตะก็ไม่ได้ออกนะทุกคนถ้าเตะออกจะร้อนมากๆพระ พัฒนาดูไปวัดพระแก้วโอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่วัดพระแก้วแล้วนะครับโอ้ มีท้าวเวสสุวรรณเจดีย์มั้งต้องดูข้างบนอันนี้ก็คือเหมือน สร้างใหม่เหมือนอันนี้วัดนี้เหมือนเราไปมาเมื่อวานเมื่ออยุธยาทัวร์ไกด์กำลังอธิบายให้เรารู้ว่าทำไมตั้งชื่อกรุงเทพแล้วก็ทำไมกรุงเทพชื่อเต็มกรุงเทพยาวน่าจะไม่ไหวนี่มันจำไม่ได้เมื่อกี้ก็คือกำลังอธิบายว่าทำไมวัดพระแก้วเกิดจากที่ไหนเมื่อก่อนเกิดอะไรขึ้นประมาณนั้นนะครับ โอ้ เราตอนนี้หลงทางอยู่ไม่รู้กันยังไง เพราะว่ามันวัดพระแก้วมันใหญ่อะทุกคน มันใหญ่เกิน แต่กำลังจะออกแต่อากาศกรุงเทพก็ร้อนนะ รู้สึกก็ร้อนกว่าอีสานอีก ไป ต่อบัส ถึงแล้วถึงแล้ว รู้สึกยังไงเชลลี่
เหนื่อยมาก
ออกกำลังกายไง
ไม่คิดว่าจะหลงวัดขนาดนี้
หลงทางที่วัดพระแก้วทุกคนคนขนาดคนไทยก็หลงทางนะ ทุกคนนะครับตอนนี้ถึงโรงเรียนแล้วกำลังจะพาน้องๆไป short trip ที่กรุงเทพนะครับก็คืออาทิตย์ก็ติดต่อมหาลัยจุฬามาก่อนแล้วจะพาน้องๆไปดูเรื่องการท่องเที่ยวโปรเจกต์การท่องเที่ยวที่นั่นเขาทำใหม่ที่มหาลัยเขาน่าสนใจนะเราจะเรียนความรู้จากเขาด้วยนะครับเตรียมตัวเดินทาง ไป เราตอนนี้อยู่ล็อบบี้นะแล้วก็เรากินข้าวกันข้าวไข่เจียวกับหมูสับใช่ไหม อร่อยเลยจากที่นี่เดินทางก็ไม่ได้ไกล7 กิโลครับทุกคนไปโรงเรียนแถวโรงเรียนชื่อว่า Center Lifestyle ครับผมก่อนครับ ไป แล้ว รถดีมากกรุงเทพดีกว่าสารคดีเนาะน้องๆทุกคนกำลังฟังอาจารย์พูดอยู่นะ เพราะว่าจริงๆวันนี้จะเป็นวันอยู่ก็เลยใช้ห้องไม่ได้แต่ว่าอาจารย์ดีมากเขาก็ยังก็เราอยู่ก็นั่งอยู่ข้างนอกฟังอาจารย์ที่พูด
ประเด็นต่างๆด้านสิ่งแวดล้อมค่อนข้างจะเยอะมากเลย
โอเคนั้นเราตอนนี้จะพาเรียนเสร็จเราจะไปพาไปเดินเล่นที่ดูงานที่เขาสั่งมาเราเพิ่นดูมาลงอาหารถุงขยะที่แยกขยะพาน้องๆทุกคนไปดูนี่
นะคะอะไรอย่างนี้เผื่ออยากมาอยู่กรุงเทพ
ก็พี่ๆก็มีเตียงของไว้ให้อยู่ครับอันนี้ก็
อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ก็คือกระเป๋าเหมือนกันครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคจะกินข้าวมันไก่ละกัน เอาข้าวขาหมู ครับเอาพิเศษแล้วก็ไม่เอาน้ำหมูได้ไหมครับ ไม่เอาน้ำก็คือมัน ไม่เอาน้ำครับผมน่าจะ70 บาทมั้งจริงๆกินที่นี่รู้สึกราคาดีมากนะทุกคนที่เขากำลังใส่ผัก โอเคนะกำลังจะนั่งมากินข้าวกันโอเคนะทุกคนกินข้าวกัน มีพิงด้วยกินข้าวมันไก่นะครับ มีไข่ด้วย อร่อยมาก อร่อยมาก ตรงแรกคิดว่าที่กรุงเทพมันคงมันแพงแต่ว่าที่โอเคอยู่นะ70 บาทเนื้อเยอะมากทุกคนวันนี้อาจารย์ใจดีมากจุฬาดีมากขอบคุณนะครับ อันนี้รถ3คนนะ มาเชิญรีไปให้ เก่งมาก จะเป็นกำลังใจให้น้องนะอนาคตน้องจะเป็นไอดอลน่าร้อน
ใช่เนาะอนาคตน้องน่าจะเป็นนักร้องที่ร้องเพราะมาก
โอเคแล้วเชอรี่จะเป็นอะไรอ่ะเวลาที่หลังจากเราพักผ่อนเรากำลังจะไป shopping mall เรียกว่าห้าง อันนี้ที่ในมีอะไรนะถั่วแดงเหรอ
This is red bean
Red bean
Red bean บด
Red bean บด
เป็นถั่วแดงบด
หลังจากนี้ก็น่าจะเลขไปโปะ ตอนนี้กำลังเล่นแถวนี้อยู่นะครับ เมื่อกี้ผู้ช่วยอาจารย์จุฬาบอกว่าแถวนี้กินข้าวก็คือมีแค่ใกล้กันนิดเดียวแต่ว่าที่นี่กินข้าวถูกกว่าเพราะว่าตรงข้ามคือสยามพารากอน นะครับ <laughs> VIP เนาะ เรากำลังจะไปโปะนะคะเฮ้ยกรุงเทพมันรถติดอะ
สุด
สุดๆสวยมากแต่ว่าวันนี้วันอาทิตย์ปิดแล้วโปะเข้าข้างในไม่ได้ แต่ว่าวิวที่นี่ก็เงียบๆนะชอบนะอะไรนะเจ้าพระยา เรือเจ้าพระยา นะ โอเคเราจะนั่งเรือไปตรงข้างอากาศดีเนาะกรุงเทพ ขึ้นได้เลยใช่ไหมคะ เรือนี่เรียกว่าอะไรคะพี่ เรือนี่เรียกว่าอะไรคะ
เรือข้ามฟาก
เรือแคมา
เรือข้ามฟาก
เรือข้ามฟากลาวันเดอร์ ว้าวสวยนะทุกคน ธงชาติไทยอันนี้คือธงชาติไทยทุกคน <laughs> สวยนะเราก็มีโปะที่นี่ด้วย เราจะไปตรงข้าง ตั๋วคนละเท่าไหร่อ่ะ
10 บาทคนละ10 บาท
10 บาท เมาแล้วเหรอ
เมารถไม่เมาเมาเรือ
เออ บ้านเราไม่มีเรือไง
มีคายักเคยพายมาแล้ว แล้วก็หลับบนเรือตลอดเลย
แม่น้ำเจ้าพระยาเนาะสวยนะวิวกรุงเทพก็สวยอยู่นะ โอ้ แต่แล้วทุกคน เร็วมาก ที่เขากำลังจะใช้อันนี้ อ๋อต้องตีใบสงฝั่ง
ได้ครับ
ครับครับ โอเคเราจะไปนั่งเรือตั๋วจะไป นั่งเรือต่อจะไปไอคอนสยามด้วยนะ
ก็มีบนเรือนะคะ
40 บาท
ห้องน้ำบนเรือก็มี
โอ้โหเรือนี่มันเร็วมาก ตื่นเต้นไหมนั่งเรือเคยนั่งไหมเมาแล้วก็อ้วนใน แม่น้ำเจ้าพระยาก็ได้นะ <laughs> มาน้องไปก่อนน้องไปก่อน
ไปครับ
เราจะชมวิวกันทุกคน สวยนะทุกคน มาถ่ายรูป โอ้ยสวยมาก พระ เพาะพระเบรก สถานีต่อไปไอคอนสยามนะคะทุกคน เราถึงไอคอนสยามนะคะ วันนี้สถานที่สุดท้ายของเรานะคะ
ไอคอนสยาม
สวยมาก
ไอคอนสยาม Icon Siam. For passengers alighting here, please stand.
จริงๆทริปกรุงเทพก็ถึงที่นี่ก็ประมาณนี้แล้วครับทุกคนเพราะว่าอันนี้เป็นสถานที่สุดท้ายแล้วก็พรุ่งนี้เราจะกลับสารคามทริปนี้ประมาณ3 วัน 2 คืนนะรวมทุกเวลาที่เดินทางมาก็ขอให้น้องๆปีหนึ่งจะเป็นของสถานที่ดีๆไปกับอาทิตย์นะคะแล้วก็เราถ่ายรูปเช็คอินกันแล้วก็การโรงเรียนพักผ่อนตั้งเล่นไอคอนสยามนะคะแล้วก็เจอกันวันที่3นะคะสวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้า
วันที่3แต่วันนี้เราจะกลับสารคามแล้วแต่ว่าเราจะไว้ไปเที่ยวบ้านสวนซื้อเค้กของฝากจะไปกินข้าว กับเพื่อนก่อน ได้อยู่ รู้สึกยังไงวันนี้จะกลับสารคามแล้ว
<laughs> รู้สึกดีครับเหนื่อยแล้ววันนี้ เหนื่อยมาตั้งทางแล้ว
จริงๆก็อยากกลับบ้านแล้วโอเคเราเจอกันที่ ในโลบัสนะกัน ไม่รู้ว่าทำไมไม่ฉันไม่เข้าใจเวลาที่คาราโอเกะนะทุกคน ไม่เก่า ไม่จริงไป เรากำลังจะเดินทางไปบ้านสุไปกินข้าวเที่ยงนะครับ ตบมือให้เพื่อนหน่อย อันนี้คือเงิน20 บาทจากพี่ไม้นะคะเป็นกำลังใจให้น้องเป็นคนแรกครับโอเคทุกคนเราถึง บ้านสวนแต่ที่ว่าคนที่เคยมาที่นี่น่าจะต้องมาอยู่ที่นี่อยู่แล้วเพราะว่าที่นี่จะเป็นสวนที่ซื้อของ อากาศมันร้อนป่ะจะไปหา ของกินกันบ้านสวน คนเยอะอยู่นะ เดินทางไปแถวภาคอีสานก็ต้องพังพาที่นี่อยู่แล้ว กินอะไรดีโอเควันนี้จะเพิ่มกาแฟแก้วหนึ่งก่อนนะคะทุกคน อเมริกาโน่ครับ ไม่หวานครับวันนี้จะกินอะไรดีเนาะ เพราะที่นี่วันนี้ก็วันสุดท้ายกินข้าวที่นี่เสร็จ ก็เดินทางกินข้าวเย็นอีกครั้งหนึ่งของกินเยอะมากนะอันนี้เรียกว่าอะไรนะ
บ้าบิน
ลาบี
บ้าบิน
ป้าปิง
บ้าบิน
ป้า
บ้าบอใบไม้บ้า
คนบ้าบ้าใช่ไหม
ใช่ใช่
ป้าปิงอร่อยนมให้ขนมป้าปิงอะไรที่อย่าง โอเคแต่ว่าเราต้องกินข้าวนะเพราะว่ามันไม่กินข้าวจะหิว พี่คะเอาข้าวเหมือนไก่เอาไก่ต้มกับไก่ทอดผสมกันแต่ว่าไก่ต้มไม่เอาหนัง ครับผม นี่ยังก่อน
เขาจะทักว่าเป็น
อะ
ดาราอะไรเขาเนี่ย
ไม่ใช่ดาราเด้อโอเคนะเราตัวนี้หาที่นั่งกันนะหาเพื่อนเพื่อนนั่งด้วยกันมีที่นั่งไหมที่นี่ ได้นะ แต่อันนี้50ข้าวมันไก่โอ้ยซูซี่น่ากินนะ เธอมาจากไหนเด้อ มาอร่อย แล้วก็มีแตงกวาด้วย ไก่ทอดกับ ต้มไก่ผสมกันนะคะ เดี๋ยวว่าเราอยากไม่ทำภาคอีสานใช่ไหมยังครับ ครับ เป็นคนอีสานเมมบอทำไมกินเผ็ดไม่ได้นี่เธอสารคามไหม
ไม่ถึงครับ
นี่หมอกตอนนี้ ไปเจอซูซี่ มาเห็นน้องกินมาอร่อยอยากกินอยู่ ก็คือทุกคนมีความรู้สึกแล้วฟังเขาอ่ะถ้าสมมติเราไม่อยากกินอะไรใช่ไหมแต่ว่าเห็นคนมันกินเอ๊ะจะทำให้เราไม่อยากกินอ่ะ เขียวๆค่อยกินไว้ในรถกันนะ มากาโล เรากลับบ้านกันนะ
150เอง150เอง เดี๋ยว สักหน่อยสักหน่อย
ลดหน่อยได้ไหมครับพี่
โอ้ยมันตัวใหญ่ ถ้าตัวเล็กก็ได้อยู่
ไม่ทำ160 160ได้ไหมพี่160ได้ไหมเพื่อนเสือ
ทำไมราคาไม่ว่า
คนไทยปะเนี่ย
ประมาณ
มีหลายตัวแล้วแบบเนี้ยชอบตัวเดียวอ่ะ
ชอบหลายตัวครับแต่เงินไม่มี
โอเคโอเควัน28รีบไปแล้วขึ้นรถขึ้นรถ ไปกินข้าว กินข้าวกินข้าว ไปกินข้าวกันเด้อ เธอไม่รักกินข้าวอีกวันนี้รู้สึกมันยังไม่ทำอะไรก็กินกินกิน โอ้
ไปตามโต๊ะนึงนะคะ
วันนี้คนกินข้าวกันจะเยอะนะทุกคน วันนี้มีเมนูอะไรบ้าง ตอนนี้อยู่จังหวัดโคราชนะครับ น่าจะอีกสักพักนั้น ก็ถึงสาขาแล้วไม่นานก็ทริปนี้กรุงเทพก็สนุกดีนะแล้วก็เดี๋ยวจบคลิปที่ในรถนะทุกคน โอเคนะทุกคนตอนนี้ สถานีต่อไปขอนแก่นนะคะเราจะไว้มา ไว้ที่ปั๊มพาพรแล้วก็เราจะถึงสารคามแล้ว น้องไอข้าวนัก จะฉันไม่ไม่จะ做ไอ้บ้านไอ้ไม่ควร ร้องมันจะสีเด้อสีเด้อสีเด้อ โอเคนะ ก็คือจริงๆอ่ะ3 วันนี้ร้อนไหมร้อนอาหารอร่อยไหมอร่อยแต่ว่าจริงๆสิ่งที่สำคัญที่สุดอ่ะพี่ไม่ได้อยากให้น้องๆ ไปดูในเมืองใหญ่ๆน้องอยู่โรงเรียนดีๆกินอาหารอร่อยอร่อย3 วันที่ผ่านมาอยากจะฝากบอกว่าน้องๆเข้าใจมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นสนิทกันมากขึ้นแล้วก็ ดูแลกันมากขึ้นพี่ทำเราไม่ได้สนใจคะแนนน้องให้เท่าไหร่แต่ว่าเราจะอยากทำเต็มที่ให้น้องมีความสุขเพราะว่า คะแนนสำคัญไหมสำคัญแต่อย่างที่สำคัญมากกว่าคะแนนก็คือความรู้สึกของน้องๆทุกคนใน3 วันนี้ ครับผม